สวัสดีจ้ะพ่อๆแม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งนะจ๊ะ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะ กินข้าวยามมื้อแลงแล้วก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งนี่นะ เด็กน้อยหาหม่องหลับหม่องนอน กินแล้วก็นอนน่ะ ดำเกิง นี่แหละจ้ะ ตัวที่จะเอาไปทำหมันเนี่ย วิ่งไล่เนี่ย ไล่จับเขานั่นน่ะพี่น้อง เนี่ย เนี่ย วิ่งไล่เจ้าเทาเนี่ย วิ่งจับเนี่ย นี่จ้ะ กินข้าวแล้วก็เป็นเจ้ละพี่น้องเนี่ย นี่ แม่ห่างแม่เนี่ย นี่ อ้อนเนี่ย อ้อน อันนี้ตัวหนึ่งที่จะเอาไปทำหมันเนี่ยจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel นะจ๊ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเนาะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะ ก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ FC ทั้งหลายนะจ๊ะ ทั้งต่างประเทศ ทั่วโลก แล้วก็ฝั่งลาวฝั่งไทยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ที่รักและเอ็นดูนะจ๊ะพี่น้อง นะ นอน แม่กำไลเนาะ ให้เขานอนตรงนั้นแหละ นี่ก็ โอ้ย ขาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย ไปเบิดละ เดี๋ยวพี่ดาเข้าบ้านก่อน นี่ นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวอีกก็กินได้อีกพี่น้องเอ้ย กินบ่หยุดบ่หย่อนนะจ๊ะเนี่ย กินยันเลยนะ มาอีกแล้ว อะไรนะ นี่ไข่เนี่ย ไข่ไก่ใครเนี่ย ไข่ไก่ใคร เป็นอะไรลูก หนูเป็นอะไรครับ หนูเป็นอะไรครับ โอ้ย เมื่อยนะพี่น้องเอ้ย เมื่อยใจ ซุมื้อนี้คือหายากแท้เนาะ เงินคำกำแก้วนะพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ทรายก็เบิดแล้วพี่น้อง เคลียร์งับๆ อยู่น่ะ <laughs> ทรายบ่ยังละ โอ้ยเนาะ ทนได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ทนได้ไหมเอ่ย <laughs> ทนได้ไหมเนาะ เอามาลูก มันไม่มีหรอก เนี่ย เจ้าสลินก็คิดแต่ว่า มีแต่มีขนมเนาะพี่น้อง ขนมเลียแมว คิดแต่อย่างนี้ มันไม่มีเนาะ นี่จ้ะ ไม่มีหรอกลูก แต่ว่าแม่ถูกหวยก่อนเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะ ลูกเขาก็ว่าแต่เขา มีขนมพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ น่ะ ทรายบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย อดได้บ่น้อเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ พ่อๆ แม่ๆ FC ที่บ่ปาบ่ปล่อยนะจ๊ะเนาะ นี่ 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 ตัวนี้เก่งมากเลย เจ้าดำเกิงเนี่ย เห็นปะ ไล่เจ้าเทาเนี่ยตลอดเลย กลางคืนนี่ไม่เว้นเลย เจ้าเทานี่วิ่ง นี่ กินแล้วก็ขึ้นมานอนนี่แหละพี่น้อง หม่องพัดลมเย็นๆ เขาสิขึ้นมาเด้ แมวก็ฮู้จักฮ้อนคือกันเนาะ ฮู้จักหม่องเย็นหม่องฮ้อนนะพี่น้อง คือคนเนี่ยเนาะ อ๋อ บ่ไปไสเลย ก็ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเด้อ นี่ นั่งขะหมอกขะแม่เฝ้าอยู่เนี่ย เต็มเลยเนี่ย เจ้าส้มโอก็หลับไปแล้วนะ พี่ใบเฟิร์นอยู่ข้างบน นั่น นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ มันสิข่มขืนเขาบ่กันนี่ โอ้ ซ่างเป็นเนาะ ตะปบเขาดีดีเด้ ขึ้นกระโดดขึ้นคอเขาปั๊บเลยเด้อนี่ น่ะ ไปอีกแล้ว นั่นน่ะ น่ะ พี่น้องเห็นบ่ โตส่ำนี้หนึ่งได้น่ะ เออ บ่ทันฮอดปีอยู่ติดสัดแล้วแหม งึดบ่พี่น้อง พวกนี้เฮ็ดหมันแล้วนอนแอแลดอยู่นี่ ยังบักนี่นี่ นี่ ตัวนี้ กับตัวนั้น กับพี่วาสนายังไม่ได้ทำ เสียงเพิ่นนั่น สวดมนต์เนาะพี่น้องเนาะ อิสลาม ศาสนาอิสลามมันสวดมนต์เพิ่นยามมื้อแลงเนาะ จ้ะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ เด้อจ้ะ จั่งใดบ้าน ป.รักแมวก็มีรับบริจาคอาหารแมวทรายแมวอยู่เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าพ่อแม่ท่านใดก็ที่มีจิตศรัทธาที่ซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดหมันนะจ๊ะพี่น้อง ก็โอนมาได้ที่ปักหมุดไว้เนาะจ้ะ ในชุมชน เข้าไปเบิ่งได้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ นี่เฮาก็จะขอปิดคลิปเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามา จั่งใดก็ไปแล้วจ้า ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า